เอาวางลงแบบนี้เลยนะคะทุกคน ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่องป้าอ้วนนะคะ เป็นช่องพาทำเกษตร สูตรทำอาหาร ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาป้าอ้วนอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเอาน้องหอยโข่งใต้เนี่ยลงไปในบ่อธรรมชาติเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเบื้องที่เราปิดไว้นะคะ ไม่ได้มีเทคนิคอะไรอย่างอื่นนะคะ เราปิดไว้ป้องกันน้องหมาน้องแมวเนาะ บ้านป้าอ้วนน้องหมาน้องแมวค่อนข้างเยอะนะคะ เรา ทุกคนนี้เป็นลูกหอยที่มีอายุ2 อาทิตย์นะคะ ทุกคน ก็พร้อมที่จะ ลงในบ่อแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ จะให้นานกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ครั้นี้ พอดีว่ามีไข่หอยมาใหม่นะคะป้าอ้วนก็ต้องทำการเอา มาใส่ในกระมังเนาะพื้นที่ก็ไม่พอนะคะ ต้องเอาน้องลงไปในบ่อแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเอาน้องลงไปในบ่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะยกกระมังไปเลยค่ะทุกคน ยกเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึง บ่อที่เลี้ยงหอยแล้วนะคะ อุ๊ย มีเขียดวิ่งลงไปในน้ำด้วยทุกคน นี่เลยจ้ะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของ บ่อหอยของเรานะคะ นี่เลยจ้ะ นี่เป็นบอนนะคะทุกคนป้าอ้วนปลูกไว้นะคะ เพื่อที่จะสร้างธรรมชาติให้เขานะคะ วิธีการเอาลงก็ไม่ต้องยากอะไรนะคะ เราจะเก็บพืชน้ำของเราเนี่ยลงไปในบ่อเลยนะคะ พร้อมกับน้องหอยเลยนะคะ นี่เลยจ้ะ เอาวางลงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็มีหลายท่านนะคะ เพื่อนๆหลายคนที่สอบถามมานะว่า จะเอาลง บ่อเลี้ยงเนี่ยลงยังไงนะคะป้าอ้วนก็เลยทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เป็นแหนเนาะแหนแล้วก็เอาลงด้วยนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ เอาลงให้หมดอย่างนี้เลยนะคะ พร้อมกับลูกหอยนะคะ ถ้าน้ำเยอะเราก็สามารถจะใช้อุปกรณ์อะไรกรองก็ได้นะคะ ทุกคน อุปกรณ์อันนี้มีขายในทุกอย่าง 20 บาทนะคะ ทุกคน ใช้กรองแบบนี้ได้เลยนะคะ หยุด อันนี้เป็นแหนแดงนะคะ เราก็จะเอาลงในบ่อไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แหนแดงเราก็ขยายเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะเหลือน้องหอยนะคะ โอ้โห จะบอกว่าน้องกินเก่งมากๆ สังเกตดูขี้น้องสิคะทุกคน เราจะทำไงดี เอาน้ำมาใส่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาใส่กัน เพราะว่า ขี้น้องเยอะมากเลย นี่ค่ะ เราก็จะล้างๆสักหน่อยนะคะ สงสัยจะได้ใช้มือ ตักขึ้นมานะคะทุกคน เพราะว่าดู มันมีขี้หอยเยอะมากๆ
ทำไง เนี่ย
อ่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใช้มือกวักขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าขี้หอยเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลงเลยค่ะ เอาวางใส่ในน้ำตื้นๆสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่เป็นน้ำตื้นตื้นที่สุดของบ่อนะคะทุกคน นี่ค่ะ
ในนี้นะ
ไม่ เอาลงมาตรงนั้นอะ ตรงนั้นเผื่อน้ำมันแห้ง ก็ต้องดูด้วยนะคะ เวลาวางนะคะ ไม่ใช่วางจุดที่น้ำมันแห้งเรา ไม่ได้มาดูแลอย่างเงี้ยน้ำมันแห้งน้องก็จะ ไม่รอดได้นะคะ ก็ต้องให้อยู่ในพื้นที่ที่มี น้ำสักหน่อยนะคะ ขี้เยอะมากทุกคนเอ๋ย เพื่อน นี่เลยค่ะ มีเพื่อนๆถามมาเช่นกันนะคะว่า หอย เลี้ยงแบบนี้รอดไหม ตอบเลยว่ารอดนะคะทุกคนก็มีตายบ้างนะ ประมาณไม่ถึง20ตัวนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ แต่อนุบาลไว้แบบนี้รอดแน่นอน เอาลงเลยก็ได้เลยค่ะทุกคน โอ้โหขี้เยอะมากๆ น้องกินเก่งแล้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งกินเก่งนะทุกคน เนี่ยอย่างเราเอาบอลลงให้น้องแบบนี้นะคะ วันเดียวก็หมดแล้วนะคะทุกคนกินจนแบ่งหมดเลยนะคะ นี่สังเกตดูเลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน จะสังเกตได้ว่าวางในที่มี ติดตอนพื้นน้ำที่ เขาเรียกอะไร ตื้นบ้างลึกบ้างเนาะพอประมาณนะคะ วางในริมตลิ่งอะไรเงี้ย ให้น้องปรับตัวกับน้ำที่นี่ก่อนนะคะ เพราะว่า น้องหอยโข่งใต้ของเราเนี่ยเขาชอบน้ำตื้นๆนะคะทุกคน ให้มาอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถสอบถามป้าอ้วนมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ ป้าอ้วนยินดีจะตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก ที่สนใจเรื่องราวแบบนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ป้าอ้วนอัปเดตคลิป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ